สวัสดีครับผม ขอต้อนรับวันที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนเช่นเคยนะครับ วันนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าผมปลูกอะไรเพิ่มบ้างในแปลงผลไม้รวม นี่ครับทายสิครับต้นอะไรต้นนี้ มันคือต้นทุเรียนครับ นี่คือต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ จริงๆวันนี้จะปลูกหลายต้นนะปลูกไม่ทันมีฝนตกนะครับ ให้ดูต้นนี้ไปก่อนนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนหมอนทอง ปลูกในจุดที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับทุเรียนแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะม่วงพันธุ์มันขุนศรีนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกในแปลงมะม่วงนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นขนุน อันนี้เป็นขนุนพันธุ์ทองประเสริฐนะครับ อันนี้เป็นทองประเสริฐ อันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับ ปลูกอาทิตย์ก่อนนู้น แปลงนี้มีอะโวคาโดประมาณ10กว่าต้น ส่วนตัวนี้เป็นละมุดมาเลยครับ ปลูกปุ๊บออกลูกปั๊บนะครับ ต้นนี้ส้มโอทองดีนะครับ พันธุ์ทองดี อันนี้ลำไยอีดอนะครับ ต้นลำไยสวยๆเลยนะครับ